ครับ สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับผมโยเว้ยกับเกม Line Rangers เช่นเคยครับวันนี้ หลายๆคนก็ ไปโรงเรียนกันแล้วนะครับ น้องๆหลายๆคนไปโรงเรียนกันแล้ว แล้วก็ เพื่อนๆพี่ๆหลายคนก็ทำงานกันเป็นวันแรกเนาะวันนี้นะครับ ก็วันนี้เราจะมาทำอะไรนะครับสำหรับโยโวยนะครับ <coughs> วันนี้ เราจะมาหา วิธีตีกิลเหรดนะครับ เพื่อที่จะให้ได้ของดีๆนะครับ นอกเหนือจากการที่เรานำ วัตถุดิบของเกียร์นะครับ มารวม ให้เต็มเลเวลแล้วก็อัพขึ้นไปนะครับ เพื่อ เพื่อเพื่ออะไรเอ่ยเพื่อ ปรับเลเวลนะ ก็คือ ผมไม่แน่ใจผมตีไปหมดแล้วยัง แป๊บหนึ่งนะครับ อาจจะช้าหน่อยเพราะเพิ่งเข้าเกมมา อ่าครับ ก็ วิธีการหาเกียร์ในแต่ละส่วนนะ ก็คือเราจำเป็นที่ต้องหา เอ่อ Ranger ที่ใช้ตีเอ่อ raid boss นะ ในแต่ละด่าน ก็คือ มันต้องมีหลากหลายอย่างเสือขาวนะครับ ก็เป็น ผมจะใส่ให้มัน ตีกายภาพนะครับ ก็คือสามารถโจมตีกายให้มันเยอะๆ ก็คือส่วนหนึ่งที่สามารถ ใช้ได้ก็คือธนูนะครับ ก็ สามารถโจมตีกายได้เยอะๆนะครับ ก็เป็นเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ จะเป็น เกียร์ของ ไอ หมวกของลาโอก็ได้นะครับ ก็อันนี้จะเพิ่มการโจมตี มันจะได้ทั้งพลังชีวิตและพลังโจมตีด้วย แต่ มีอีกอันนึง อันนี้ ก็ได้เหมือนกันครับ อันนี้ก็ หมวกปีกเมฆนะ มันก็จะใช้ โจมตีกายได้เหมือนกัน และหาได้ในด่านเหมือนกันนะครับ ถ้าใครสมมุติไม่มีหมวกลาโอ อันนี้ผมก็จะเปลี่ยนนะ ก็คือหลักๆเลย ถ้าเพื่อนมี <coughs> เออผมลืมผมเอาอะไรวะ อ่ะโอเค ก็ก่อนอื่นคุณต้องมี สายในการโจมตีนะ ก็ก่อนอื่นต้องเป็นตัวชน ตัวชนตัวนี้ที่ผมใช้ก็คือ เฮลิกนะที่ใช้ชนนะครับก็เจ้าตัวนี้มันเพิ่มอะไรก็คือเพิ่ม ลดอัตราการใช้ทักษะ หลบหลีกของศัตรูนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สิบสอง วิ แล้วก็ ระยะอัตราการใช้ skill ลบอีก เจ็ดสิบ นะ แล้วก็ตัวชนเอาตัวเรื่องตัวชนก่อน แล้วก็ ที่ใช้โมลิรัน โมลิรันนะครับก็โมลิรันก็คล้ายๆกันตอนนี้ครับพลังโจมตีเพิ่งทำลายพื้นที่แล้วก็ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะครับทำลายพื้นที่แล้วก็อัตราการหลบหลีก skill น้อยลงนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สิบหก วิ อ่ะอันนี้ก็ เพิ่ม เอ่อพลังป้องกันทางเวทนะ ก็พักพวกอันนี้ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะบริเวณโอเค แล้วก็ตัวทำ damage หลักๆเลยก็จะมี เอ่อจอมไอ้ White Tiger แล้วก็เจ้านี่ครับ ก็เจมนักเวทนะมันก็จะสามารถสร้างความเสียหาย ห้าพันเปอร์เซ็นต์ คูณพลังโจมตี เอ่อ นะครับก็คือ เอ่อเท่าไหร่วะห้าสิบเท่า ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็คือ อืม ใช่ห้าสิบเท่า สี่ร้อยอ่ะคูณห้าสิบเท่านะก็คือโหดอยู่อะนะครับก็คูณไปนะครับพลังโจมตีตรงนี้ เจ็ดแสน ก็คูณห้าสิบเข้าไปนะครับก็โหด แล้วก็จะเป็นจอมโจรคิด แล้วก็หลักๆเลยก็จะเป็นเจ้านี่แหละ ที่ตีเวท บวกแล้วประมาณล้านหกนะก็ มันก็จะได้อยู่แล้วก็มีตัว buff buff ก็จะเป็น มูนซูเปอร์ฮีโร่นะครับในการตีนะครับก็คือตรงนี้มันจะเพิ่มพลังโจมตี หนึ่งจุดห้า เท่านะครับก็คือเท่าครึ่งก็คือทำลายพื้นที่ต่อวินาทีนะ แล้วก็เพิ่มพลัง ให้เราแล้วก็มันจะ stun ลด ลด การโจมตีของศัตรู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบหก สิบเอ็ด วิแล้วก็ลดความเร็วของศัตรู หกสิบ วินะ ก็ประมาณนี้แล้วก็จะเป็นอ่าง อ่างก็จะได้นี่ครับก็เพิ่มความเร็วในการ ให้กับพรรคพวกโดยรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือหนึ่งเท่าแล้วก็เพิ่มพลังชีวิต ของเพื่อนโดยรอบสามเท่า อืม โอเคเดี๋ยวเราลองไปลุยกันแล้วกัน ก็คือ มาแนะนำกันคร่าวๆแล้วกัน ส่วนเกียร์ที่ใช้ก็จัดให้เหมาะแล้วกัน อย่างนี้เป็นสายเวทเราก็ต้องตัดจัดให้สามารถโจมตีเวทได้ พอสมควรนะครับ แล้วก็ เราก็จะไปลุยกัน ที่ด่านนี้ โอ้โห ยังไม่ถึงเวลา อย่า โอเค ไม่เป็นไร ก็ เวทบอส วันนี้กำลังเชิญหมดเวลานะ อืม นี่ตีกี่คนแล้วเอ่ย แปดวัน อ่ะ อันนี้เหลือ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือของรางวัลนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อ่ะ เราไปตีแล้วกัน ไหนๆไม่เสียเวลาก็อาจจะได้ เดี๋ยวแล้วเราลองไปดูกันแล้วกัน เราก็ปล่อยตัวชนไปก่อนมาริรันนะ แล้วก็นี่ เราก็ตีคร่าวๆ โอ้โห มีแมวด้วยเพื่อนเรา ก็ลองจัดทีมในทีมดูนะครับ มันก็ต้องมีหลากหลาย เหมือนกันกับการเล่น พี วี พี นะครับ อืม จุดนี้ตีไม่เข้าเข้าเลย โอเค ไม่เป็นไร ก็จัดไป ตีไม่เข้าก็ไม่เป็นไรครับ ไม่เข้าเลยนะเนี่ย เอ๊ะ อะไรเอ่ย มาเสียตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย ผมตีไม่เข้าเลยอะ ไม่ทันแล้วด้วย มันยุบช้ามากอะ ไม่ทันครับ อ๋อ โอเค แตก เหลือหนึ่งวิ โอเค ก็ จบไปครับ ก็ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ ในการตีในดาบเดียว ก็ ของที่ได้ครับ เราก็จะเป็นเกียร์หกดาวหนึ่งชิ้น และที่เรามาลุ้นกันก็คือ เจ้าตรงนี้ครับ กล่องสีฟ้า มันก็จะมีตั้งแต่ห้าดาวถึงหกดาวนะครับ ก็คือผมได้รับของที่ดีอยู่นะ ก็แหวน ปีกนางฟ้าที่ก็ได้ที่นี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลอง ดู อ่ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นห้าดาวนะ แต่ถ้าเกิดโชคคุณโชคดี คุณก็สามารถได้หกดาว ที่หาได้ง่าย และอีกอย่างเส้นทางหนึ่งที่คุณสามารถ ได้ก็คือตรงนี้นะครับ ตรงร้านค้า เราก็รอหาเวลานะครับ ที่มัน ที่มันสามารถได้ของดีๆอ่ะ อืม อ่ะ อันนี้ไม่มีอะไร อ่ะ เดี๋ยวลอง พี วี พี อ่ะ พี วี พี เฮ้ย ไม่มีเว้ย ก็มันจะรีไปแต่ละวันครับ ของมันก็จะสลับกันนะ ถ้าใครอยากได้มันก็น่าจะมีสี เอ่ออาจจะมีสีทองหลุดเข้ามามั่งนะครับ ก็อย่างนี้อย่างธนูผมแนะนำเลยว่าให้คุณล่าในด่านดีกว่านะ แล้วส่วน แหวนสมมุติว่าคุณอยากได้แหวนนะ แหวน ก็ซื้อจากที่นี่ก็ได้นะครับ ก็ถ้าหากคุณต้องการหรือกระเป๋าก็จากที่นี่ก็ได้ดีกว่าคุณที่จะไป เอ่อรวมถ้าคุณโชคดีคุณก็อาจจะได้นะครับ แต่ก็แนะนำเลยว่าวิธีการหาอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับ คุณสามารถหาได้จากตรงนี้นะกรณีนี้เหลืออีก ห้าสิบนาที ถึงจะสามารถตีได้นะครับสำหรับ raid boss ก็ และอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คุณ ตอนนี้ คุณหาเพชรได้จากไหนหลายๆคนถามนะครับ ก็หาเพชรได้จากไหนก็หาเพชรได้จาก พี วี พี นะเป็นหลักเลยก็ส่วนใหญ่เป็นหลัก ก็แนะนำเลยครับว่า ก่อนอื่นน่ะก็พยายามหลีกเลี่ยงคนไทยนะครับ ก็ คนไทยด้วยกันก็พยายามอย่าตีคนไทยด้วยแล้วกันเนาะ ก็ผมก็จะพยายามตี แต่คนต่างชาติแหละ แต่มันก็ไม่แคล้วที่บางทีโดนคนไทยมาตีนะ เออ อืม โอเค ก็มีแพ้บ้างครับ ตามปกตินะ มันก็ต้องมีแพ้บ้างเกม มันก็ต้องมีแพ้บ้างชนะบ้าง ไม่ใช่ว่าคุณจะเก่งเสมอไปนะ บางทีบอทมันก็โหดอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ยังไงก็ เข้าใจกันเนาะ เอ่อ โอเค ส่วนกิจกรรม ผมคิดว่านะครับ ก็ถ้าใครอยากสุ่มกาชาก็สุ่มได้ตามปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดคุณอยากเก็บรูบี้นะ ก็สามารถที่จะเก็บรูบี้ไว้เดือนหน้าก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวกิจกรรมตัวนี้น่าจะ สองตัวนี้น่าจะแจก ครับ น่าจะแจกในการล็อกอินทั้งหมด เจ็ด วัน ทั้งหมดในเดือนนี้ทั้งหมด สามสิบเอ็ด วันนะครับ ก็ เดี๋ยวนะ น่าจะ ยี่สิบแปด วันดิ ในการล็อกอินเข้าเกมนะ มันก็น่าจะ แจกให้คุณในวันสุดท้ายในวันที่ เจ็ด ของสัปดาห์ในแต่ละวันก็คือวันเสาร์ มันจะมีวันเสาร์ที่ เจ็ด วันเสาร์ที่ สิบสี่ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด นะครับ ก็จะแจกถุงสีทอง หรือถ้าคุณโชคดี คุณก็อาจจะได้ ในด่าน stage พิเศษนี้นะครับ คุณก็อาจจะได้ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือ Ranger มินิกาชานะ ถ้าคุณมีโอกาส คุณก็ จะได้อาจจะได้ Ranger จากถุงสีทองนะ ครับ ส่วนสีแดงผมได้คร่าวๆมาแล้วก็คือสูงสุด ห้าสิบ ruby นะครับ แล้วน้อยสุดก็หนึ่ง ruby แล้วก็เป็น ทอง ปกตินะ แล้วก็ถ้าได้ดีสุด กบแดง แปด ดาวครับ ก็หวังว่าทุกคนน่าจะ สนุกกับเกม Line Ranger ในการไล่ล่านะครับ ต่างๆนานา ถ้าใครได้อะไรดีๆในรางวัลตรงเนี้ย ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับว่าใครได้อะไรกันบ้างหรือว่าใครที่ได้ เจ้าแมวแซลลี่แมว กวักแล้วนะครับก็ คอมเมนต์ใต้คลิปแล้วกันว่าได้จากถุงผมได้จากถุงสีทองในนี้หรือว่าได้จากสีแดงได้อะไรบ้างนะครับก็คอมเมนต์ทุกๆคนจะได้รู้นะครับว่าเอ่อ มันเป็นยังไงนะครับในอีเวนต์ต่างๆนี้นะครับก็ยังไงก็ ขอบคุณแล้วกันนะครับที่ติดตามสำหรับโยโวยตอนนี้ เอ่อ <laughs> ก็ทำคลิป หลายๆคนหลายๆแบบก็อาจจะมีเกมเศรษฐีบ้างนะครับก็ยังไงคนที่ติดตาม Line Ranger ก็ ดู Line Ranger ถ้าคนที่เล่นเกมเศรษฐีด้วยก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ เกม ไลน์ เกม ไลน์เกมเศรษฐีนะครับก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งจะได้ไม่เบื่อเนาะสามารถดูได้กัน หลายๆแนวถ้าเกิดอยากให้ทำคลิปในแนวไหนก็บอกได้นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับโยโวยนะครับก็ เออเราก็อยากให้ทุกคนมีความสุขในการเล่นเกม ตลอดไปนะครับก็พยายามหาแนวทางให้มันสามารถเล่นได้แบบหลากหลายโดยที่คุณสามารถเก็บ เอ่อเก็บเงินแล้วก็เก็บรูบี้ไว้ด้วย หลายๆคนนะครับก็ ช่วงนี้ผมคิดว่าเป็นช่วงที่สามารถเก็บได้นะเงินอ่ะตอนนี้ผมให้ดูเลยตอนนี้ เงินของผมมีอยู่ที่แปดสิบสองล้านนะครับ ให้ดูชัดๆอีกทีนึงแล้วกันว่าแปดสิบสองล้านนะ ก็สามารถอัพ เตรียมตัวอัพเกรดในแต่ละด่านที่สามารถขึ้นเลเวลมาในการอัพหนึ่งเลเวลณตอนนี้อยู่ประมาณเลเวลละสิบสองล้านถึงสิบสามล้านนะครับในการอัพในแต่เลเวลนะในแต่ละช่อง โอเค ถ้ายังไงก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็มาแนะนำพยายามแนะนำอะไรที่เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆเป็นแนวทางในการเล่น Line Ranger นะครับก็ อยากให้คุณรู้วิธีในการเล่นเกมที่สนุกนะครับไม่ใช่ว่า อืมถ้าคุณมีทุนทรัพย์ก็สามารถจับได้สำหรับกาชานะครับแต่ถ้าคุณเป็นสายฟรี อ่ะอย่างผมเนี่ย ก็ แนะนำเลยละกันว่าพยายาม กั้นใจหน่อย นะครับเพื่อที่จะเก็บรูบี้ไว้นะครับถ้าเกิดเปิดมาปุ๊บได้ตัวไม่ดีคุณก็อารมณ์เสียและอาจจะเลิกเล่นไปได้นะครับเพราะว่า ทำไมถึงไม่ได้ตัวดีๆอะไรนะครับก็ก็ฝากไว้ด้วย ก็ถามตัวเองก่อนละกันว่าตอนนี้ทีมของคุณมันโอเคแล้วยังถ้าโอเคแล้วไม่ต้องการตัวไหนเข้ามาชนแล้ว ก็แค่ป้องกันใน พี วี พี ให้คุณติดหนึ่งในร้อย อยู่ได้รับ ruby เพียงพอในแต่ละเดือนละกันเนาะ ก็ไม่จำเป็นที่ต้องคุณต้องโดดเด่นมากอะไรขนาดนั้นก็ได้นะครับสำหรับคนน้องๆเล่นใหม่เนาะ ก็พยายามเก็บ ruby กันละกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้โยไว้ขอลาไปก่อนละกัน ก็ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนละกันสำหรับ กำลังใจแล้วก็ sub ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่เยอะแล้วก็ขอบคุณด้วยละกันสำหรับ sub ครับ โอเค ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ก็คลิปนี้โยไว้ขอลาไปก่อนละกัน สวัสดีครับ